กุ้งกระเทียมผัดไข่ กุ้งเด้งๆ ไข่นุ่มๆ อย่างฟินน่ะ เริ่มจากตั้งกระทะใช้ไฟแรงใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมลงไปผัดให้พอหอม หลังจากนั้นใส่กุ้งลงไปแป้งใช้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวนะคะ นำมาหั่นตัวหนึ่งประมาณ สาม ท่อน ผัดจนกุ้งเริ่มสุกดีค่ะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ เริ่มที่ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยหนึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา ผัดต่อให้เข้ากันดีและกุ้งสุกค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แป้งจะแยกฝั่งกันก่อน เพราะว่าไม่อยากให้ไข่เนี่ยไปเคลือบเนื้อกุ้งทั้งหมด พอไข่เริ่มสุกแล้วก็เซ็ตตัวเล็กน้อยแล้วนะคะ ก็ผัดต่อจนเข้ากันดีค่ะ เป็นไงน่ากินไหมล่ะ จะบอกว่าราดข้าวสวยร้อนๆเนี่ยฟินมากค่ะ เมนูกุ้งกระเทียมผัดไข่นะคะ บอกเลยว่าทำง่ายมาก มีแค่กุ้งกับไข่ก็รอดแล้วจ้า หรือว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆตามชอบก็ไม่มีปัญหานะคะ สามารถเพิ่มความแซ่บด้วยน้ำจิ้มสุกี้หรือว่าพริกน้ำปลาก็ได้จ้า